การซ่อมแซมระบบไฟฟ้าให้กับโรงเรียนแล้วก็ โรงเรียนตชดนะครับในพื้นที่อำเภอสังขะและอำเภอบัวเชษก็คือโรงเรียนบ้านตะแตวบ้านตะตุมโรงเรียนชำปะโตแล้วก็โรงเรียนบ้านลุนนะครับที่เราจะดำเนินการต่อไป เกณฑ์สุดท้ายนะครับเกณฑ์ที่ 4 ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับหัวข้อย่อยที่ 1 ก็คือมีการเผยแพร่ กิจกรรมภายในหน่วยงานนะครับเรามีการเผยแพร่กิจกรรมภายในหน่วยงานผ่านแอปพลิเคชัน LINE นะครับคือไม่ว่าจะเป็น LINE กลุ่ม PA ภาษานะครับจุดรวมงาน LINE กลุ่ม PA สังขะ มีการประชาสัมพันธ์นะครับในการประชุมประจำเดือนของ PA สังขะนะครับสำหรับกิจกรรมที่เราได้ไปดำเนินโครงการมา ในเรื่องของการเผยแพร่กิจกรรมภายนอกนะครับมีการเผยแพร่กิจกรรมผ่านสื่อโทรทัศน์นะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง NBT หรือว่าช่อง 7 HD นะครับ มีการเผยแพร่กิจกรรมผ่านเว็บไซต์นะครับก็คือ AAC Time News แล้วก็เว็บไซต์ของกรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับอย่างเช่น Facebook อีกทั้งยังมีการประชาสัมพันธ์ในการประชุมประจำเดือนร่วมกับหน่วยงานราชการแล้วก็หน่วยงานภายนอก อีกด้วยนะครับ ครับสุดท้ายนะครับ Corporate Social Responsibility นะครับทาง PA สังขะของเรานะครับมีความมุ่งมั่นในการทำกิจกรรมด้านนี้มากนะครับเพื่อเป็นภาพลักษณ์ที่ดีนะครับขององค์กร PA ของเราแล้วก็หวังจะพัฒนางานด้าน CSR ต่อไปนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดของชุมชนแล้วก็ PA สำหรับส่วนผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
นาไปผู้จัดการ